สวัสดีครับผมปิงปองจากโอ้โหช็อปครับผมวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาแนะนำนะครับเมื่อรถมีอาการในเรื่องของการกินน้ำมัน แล้วก็อาจจะอัตราการเร่งที่ช้าลงนะครับและเราสามารถทำเองที่บ้านนะครับมีอะไรที่ทำเบื้องต้นได้บ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของการล้างเซ็นเซอร์ตรงท่อร่วมไอดีนะครับตรงจุดนี้เพียงแค่เราถอดน็อตเบอร์สิบนะครับแล้วก็ถอดปลั๊กออกมานะครับส่วนที่สองนะครับจะเป็นในส่วนของการล้าง Air โฟร์ นะครับซึ่ง Air โฟร์ จะเสียบอยู่ตรงนี้นะครับเราก็แค่คลายน็อตเบอร์สิบ สองตัวแล้วก็ถอดปลั๊กแล้วก็ออกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองล้างให้ดูนะครับเบื้องต้นว่าล้างแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมตรงจุดนี้ นะครับ ถามว่าเราล้างจุดนี้ครับเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่ามันรถยนต์นะครับจะมีพวกคราบเขม่านะครับแล้วก็ไอน้ำมันเครื่องแล้วก็คราบฝุ่นต่างๆ ที่มาเกาะนะครับตรงจุดนี้มันเลยทำให้การประมวลอากาศนะครับตรงจุดนี้ไม่ดีพอเท่าที่ควรนะครับผมเราเลยต้องทำการล้างตรงจุดนี้นะครับเพื่อให้รถมันดีขึ้นนะครับผมจริงๆนี่ผมล้างแค่นิดเดียวเองนะครับผมเศษฝุ่นเยอะมากนะครับตรงจุดนี้ อ่านี่ครับผม โอ้ดำมากเลยครับผมแค่นี้ครับผมแล้วก็ในการล้างสเปรย์จุดนี้นะครับผมแนะนำให้ใช้เป็นสเปรย์ของตัวล้าง Air โฟร์ โดยตรงนะครับผมจุดนี้เพราะว่าป้องกันความเสียหายในเรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับที่เป็นของ Air โฟร์ หรือว่าเซ็นเซอร์ตรงท่อลม ไอ ดี ตรงจุดนี้นะครับแต่ถ้าเกิดล้างแล้วยังไม่หายนะครับตรงจุดนี้ก็แนะนำให้รถเข้ามาเช็คนะครับและตอนนี้เรามีสาขาที่สุรินทร์และก็สาขานครปฐมนะครับผมหากท่านใดสนใจนะครับเข้าบริการก็สามารถนัดหมายได้เลยครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ